แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น เก้า รอง หก ครับผม ตัวเน้น เก้าหก กับ หกสอง นะครับ เด่น เก้า รอง หก เน้น เก้าหก กับ หกสอง รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นห้ารองเก้าครับผม สามตัว สองห้าหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าห้า นะครับ สองตัว ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าเก้า เก้าหนึ่ง ครับผม ตัวกัน หนึ่งหนึ่ง กับ สองหนึ่ง นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งนะครับผมห้าสามหนึ่งกับแปดศูนย์ครับ รอบนี้ก็หลุดไปครับผม พิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมสามสองศูนย์กับเก้าสองครับก็ได้วิ่งหลุดเก้านะครับผมวิ่งหลุดเก้าล่างครับผม รอบปกติหกโมงครึ่งนะครับผมเก้าศูนย์หกกับหนึ่งแปดครับผมก็หลุดไปครับ รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมห้าหกหก กับแปดสี่ก็หลุดไปครับผม สรุปก็เข้าวิ่งรูดรอบเดียวครับผมสำหรับสายเจาะก็หลุดมาสามวันแล้วนะครับผมหลุดมาสามวันแล้วช่วงนี้ก็ดูผ่านๆไว้ก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมันกลับมาเข้าอีกมันก็จะเข้าติดๆกันครับผม ก็ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นเนาะไม่รู้ว่าวันหลังมันจะเป็นยังไงครับผม ก็ต้องขออภัยสายเจาะด้วยนะครับผมต้องขออภัยสายเจาะด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแนวทางฮานอยครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจครับสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นหกนะครับ เด่นสามตัว เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สี่เก้าหกนะครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผม เจ็ดหกสองครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่เก้าหกครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็เจ็ดหกสองนะครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นเก้าเด่นสามตัวสี่เก้าหกนะครับ ก็จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าสี่ครับผม เก้าสี่กับเก้าหกนะครับผม เก้าสี่กับเก้าหกครับ ส่วนรองครับผมรองหกนะครับรองสามตัวเจ็ดหกสองครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หกสองครับผม หกสองเราก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยนะครับผม สุดท้ายเลยหกเจ็ดครับ ต่อไปเป็นตัวกันครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมเจ็ดสองครับผม เจ็ดสองนะครับเราก็จะแปลงเป็นเจ็ดเจ็ดด้วยครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองหกครับผม เด่นสามตัวสี่เก้าหกรองสามตัวเจ็ดหกสองครับผม เด่นเก้ารองหกนะครับเด่นสามตัวสี่เก้าหกรองสามตัวเจ็ดหกสองครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าสี่เก้าหก รองสองตัวหกสองหกหกหกเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้าสี่เก้าหกรองสองตัวหกสองหกหกหกเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองหกนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองหกก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ เก้าหกครับผม เก้าหกกับหกสองนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าหกกับหกสองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ